ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต2ปัจจุบันมีนายชันนรงอมรศิริสิงคอนเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาและนางสาวรมิพารวมจิตดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน17คนเปิดทำการสอน3ระดับคือระดับก่อนประถมศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นองค์ประกอบที่1รายงานผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาตามรายละเอียดดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการโรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนการจัดทำแผนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและการปฏิบัติการสอนการส่งเสริมสนับสนุนในการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษามาใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้การนิเทศ กำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อย,ยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาผลที่เกิดกับครูครู้อยละ90มีความตระหนักและปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพเต็มความสามารถ เปิดห้องเรียนให้เพื่อนร่วมง,งานเข้ามาสังเกตการสอนและร่วมสะท้อนผลหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครูมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรสถานศึกษาครูร้อยละ90จัดทำรายงานการใช้สื่อผลิตสื่อการเรียนรู้ของตัวเองนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนผลที่เกิดกับสถานศึกษาโรงเรียนมีแนวทาง ในการพัฒนากิจกรรม Active Learning ในสถานศึกษามีหลักสูตรที่ทันสมัยเหมาะกับสถานการณ์สอดคล้องกับบริบทตรงตามความต้องการเกิดวัฒนธรรมที่ดีภายในองค์กรสถานศึกษาได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้านการบริหารสถานศึกษา ได้บริหารจัดก,การสถานศึกษาด้านวิชาการด้านบริหารงานบุคคลด้านงานงบประมาณและงานด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูมีการพัฒนาบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนมีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรเพื่อมอบหมายงานมีคณะกรรมการสภานักเรียนเครือขายผู้ปกครองสิทธิ์เก่ามีการจัดระบบหอพักนักเรียนมีการติดตามและประเมินผลมีการรายงานผลการดําเนินการและนําผลไปปรับปรุงริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ําทางการศึกษาผลการดําเนินงาน 1. โรงเรียนมุ่งเน้นการสอนโดยใช้การเรียนรู้ Active Learning จากฐานกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ 2. โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและประชุมผู้ปกครองนักเรียนเพื่อปรึกษาหรือหาแนวทางพัฒนาสถานศึกษาและแจ้งผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ทุกฝ่ายได้รับทราบ 3. โรงเรียนมีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกสัปดาห์เพื่อชี้แจงข้อข้าราชการ ระเบียบแนวปฏิบัติวินัยจรรยาบรรวิชาชีพรวมถึงการพัฒนาการเรียนการสอนของนักเรียน 4. มีการตรวจสอบติดตามการจัดทําบัญชีการเงินพัสดุให้เป็นปัจจุบันโปรง่งใสและตรวจสอบได้ 5. มีการพัฒนาระบบสารสนเทศการปรับปรุงภูงมิทัศน์โรงเรียนให้สะอาดรม่มรื่นและสวยงาม 6. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมได้บริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้นวัตกรรมทางการบริหารมีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและมีการนำไปปฏิบัติจริงมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีการพัฒนา หรือสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีการส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานผลการดำเนินงาน 1. ส่งเสริมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารับการพัฒนาตนเองให้เป็นมืออาชีพให้มีการรับประเมินผลการปฏิบัติงานผ่านตำแหน่งครูผู้ช่วย และประเมินผลการปฏิบัติงานรอบปีของข้าราชการครูและพนักงานราชการอย่างโปร่งใสเป็นธรรมและเป็นที่ยอมรับของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. มอบหมายกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยกำหนดภาระอย่างชัดเจน 3. ส,ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษา เข้ารับการอบรมศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่องรายงานการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย 4. อำนวยความสะดวกและจัดสวัสดิการให้กับข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษาตามสมควรและบริบทอย่างต่อเนื่อง 5. ใช้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมมีนวัตกรรมทางการศึกษาให้มีการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพได้เข้าร่วมอบรมประชุมศึกษาดูงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาวิชาชีพและการบริหารการศึกษามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิควิธีการบริหารจากผู้บริหารสถานศึกษาอื่นๆมีการเรียนรู้การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารงานมีการติดตามประเมินผลและรายงานผลการบริหารงาน ผลการดำเนินงานได้รับการพัฒนาอบรมทางวิชาชีพและการเข้าร่วมประชุมทุกครั้งที่หน่วยงานต้นสังกัดจัดประชุมส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เข้ารับการพัฒนาในรูปแบบออนไลน์ทุกคนคิดเป็นร้อยเปอร์เซนองค์ประกอบที่สองการประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผลการดาเนินการ 1. นักเรียนปลอดการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ผลการอ่านออกที่สูงขึ้นและผลการสอบอาที 2. ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ Active learning ในการพัฒนาผู้เรียนในระดับดี 3. นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ทักษะอาชีพและทักษะชีวิตจากกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ฐานกิจกรรมโครงการ ครูมีการพัฒนางานวิชาชีพได้ผ่านการประเมินและเลื่อนวิทยาฐานะองค์ประกอบที่3การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรนวิชาชีพยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตกล้าคิดกล้าตัดสินใจมีจิตสาธารณะปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามหลักจรรยาบัณ และมีวินัยผลงานหรือรางวัลที่ได้รับการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพผลที่เกิดขึ้นกับครูและบุคลากรทางการศึกษานางสาวร,รัมิพารวมจิตรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นได้รับรางวัลคู่รุ่ชนคนคุณธรรมประเภทผู้บริหารสถานศึกษาประจำปีพุทธศักราช2566 โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการที่16นายอนิวัตรกองพินได้รับรางวัลดังนี้ครุชนคนคุณธรรมประเภทครูผู้สอนประจำปีพุทธศักราช2566โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการที่16คุรุชนคนคุณธรรมสพทประเภทครูระดับประเทศประจำปีงบประมาณ2566 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นครูผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่18ปีการศึกษา2566ระดับประเทศโครงงานคุณธรรมขยะซ่อนแอบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนายธนวิทยผลดวงแก้วได้รับรางวัลคูรุชนคนคุณธรรมประเภทครูผู้สอน ประจำปีพุทธศักราช2566โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการที่16ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเด็กหญิงกิตยาคีรีความสุขเด็กชายภัยสารธนเจริญอัติคุณและเด็กหญิงนิชนุษปอแสงได้รับรางวัลเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่18 ปีการศึกษา2,566ระดับประเทศโครงงานคุณธรรมขยะซ่อนแอบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเด็กหญิงการระวีแก้วเพียรและเด็กหญิงแก้วระวินยิ้มเพิ่มบุญเลิศได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2การประกวดวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4-6 เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา 1. สถานศึกษาได้เข้าร่วมส่งผลงานการคัดเลือกรางวัล1โรงเรียน1นวัตกรรมประจำปี2567เรื่องการบริหารจัดการโครงงานโรงเรียนคุณธรรมสพท้วยรูปแบบกิจกรรมบันได5ขั้นสำนักงานเลขาธิการครูสภา 2. สถานศึกษามีผลการดำเนินโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทยประจําปีงบประมาณ2,567ระดับดีเยี่ยมสํานักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต2และ 3. สถานศึกษาได้รับรางวัลการนําเสนอกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ระดับดีมากชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและพร,รมมาพิบาลในสถานศึกษาโครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2567ระดับเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประทงศึกษาเชียงรายเขตสอซึ่งความสำเร็จเหล่านี้เกิดจากความร่วมมือร่วมคิดร่วมทำ ของคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านที่รวมพลังตั้งปฏิหารที่ว่าจะพัฒนาสถานศึกษายกระดับมาตรฐานของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นขอบคุณค่ะ